ในช่วง 2 วันที่ผ่านมาจะเป็นข่าวไหนที่เป็นกระแสดังไปกว่าข่าวนี้ไม่ได้ ก็คือข่าวการก่อม็อบนั่นเอง
อืมใช่แล้วค่ะ
นะคะซึ่งเขาได้มีการรวมตัวนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปเป็นการรวมกลุ่มเพื่อเขาบอกนะว่าจะไปไล่นายก
อืม
ไล่ลุงตู่
ค่ะ
เขาก็มีการจัดกิจกรรมแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยมันก็มีความเงียบกิจกรรมนี้ได้หายไปเนื่องจากนะช่วงนั้นเนี่ยโควิดอาจจะค่อนข้างที่จะแบบว่า
ด้วย
ระบาดหนัก
ค่ะ
แต่ทั้งนี้เมื่อเหมือนกับว่ามีการคลายล็อก
อืม
เริ่มมีกิจกรรมหมายถึงว่าจัดตามสาธารณะม็อบเขาก็เลยเหมือนกับกลับมารวมตัวอีกครั้ง
ค่ะ
ทีนี้นะคะวันนี้จะมาสรุปภาพรวมใน2วันให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะให้ดูว่าเอ๊ะในช่วงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ
อืมค่ะ
โดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะของวันที่ 11 และ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของมวลชนอิสระที่เป็นการออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนะคะโดยวันนี้นะคะเหตุการณ์รวมๆเรามาเริ่มก่อนจากช่วงก่อนที่เขาจะชุมนุมเขาได้มีการนัดหมายเขาได้มีการโปรโมทมีการบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปเดินไล่ลุงตู่กันดีกว่า
ค่ะ โอ้โฮ
โดยเขานะคะเริ่มนัดหมายกันที่จุดเริ่มต้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะแล้วก็วันนั้นเนี่ยเขามีการย้ำชัดออกมาเลยนะคะว่าจะไม่มีแกนนำ จะไม่มีแม้โลโก้ก็คือเหมือนกับเขาจะบอกว่าเป็นการรวมมวลชนมาก่อนนะคะให้เข้าถึงกับประชาชนทุกคนและก็จะเดินทางไปรวมตัวกันแล้วในวันที่
ค่ะ
11 นะคะช่วงเวลา 14 นาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ได้มาตามนัดหมายนะคะที่ถนนราชดำเนินประกอบไปด้วยกลุ่มเสื้อแดงที่หลากหลายกลุ่มเลยพร้อมกลุ่มวัยรุ่นอาชีวะไม่ว่าจะเป็นคนแดงเราเพื่อนกันแนวร่วมแดงก้าวหน้า
ค่ะ
63 กลุ่มทะลุคุก 100% วันนี้ชื่อกลุ่มเขานะมีมวลชนอิสระอื่นๆด้วยนะคะเช่นกลุ่มทะลุแก๊สค่ะและในวันที่
ค่ะ
11 เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
อืม
มันค่อนข้างที่จะชุลมุนนะคะแล้วก็ยืดเยื้อไปจนถึงเวลา 22 นาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมเขาได้มีการตะโกนหลายรอบด้วยนะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเลยคุณผู้ชม เขาบอกว่าจับเด็กทำไม
ค่ะ
นี่คือเป็นเสียงที่ในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขามีการตะโกนกันพร้อมทั้งมีการตะโกนวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งทางฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้มีการตรึงกำลังกันพร้อมกับแนวโร่อย่างที่เราเห็นเลยนะคะอยู่ที่บริเวณหน้าตลาดศรีวณิชและมีการโต้เถียงกันและท้ายที่สุดนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันก็คลี่คลายลงแม้ว่ามันอาจจะมีการปะทะกันเล็กน้อยนะคะในช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ
23 นาฬิกา
ค่ะ
ทั้งนี้เรามีคลิปบางช่วงบางตอนของวันที่
อืม
11 มิถุนายนที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ คือในคลิปเนี่ยไม่ได้เป็นการขว้างปาระเบิดกันนะ เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นมันมีเหมือนประกายไฟออกมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นประทัด
อ๋อ
คือเขามีการจุดประทัดนะคะในช่วงที่เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรึงกำลังนะคะแล้วเขาไม่ได้จุดแค่ครั้งเดียวนะในม็อบเขาก็มีการทยอยจุดเรื่อยๆเนี่ยเป็นเหตุการณ์ของวันที่ 11 นะคะซึ่งในช่วงวันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้มีการประกาศด้วยนะว่าให้สื่อมวลชนที่ลงพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยให้ออกมาให้ห่างประมาณ 10 เมตรเนื่องจากว่าอาจจะมีความไม่ปลอดภัยคือมันมีการขว้างปาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเนี่ยอย่างเห็นเนี่ยประทัดที่เกิดขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าโอเคเดี๋ยวสื่อมวลชนอาจจะได้รับความเสียหายในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็ความปลอดภัยนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ถูกสรุปในช่วงของวันที่
ค่ะ อืม
11 นี่คือวันแรก
ค่ะ
ส่วนวันที่ 12 ถัดมาเลยนะคะมีการร่วมกันชุมนุมในช่วงเวลา 16 นาฬิกากลุ่มคนแดงปฏิวัติค่ะจัดกิจกรรมนะคะเป็นการชุมนุมราษฎรไล่ตู่โดยเป็นการวางแผนเดินเท้าจากแยกด่วนดินแดงไปที่บ้านพักหลวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋อคือเดินเท้าไปเลยนะ
ถูกต้องเขาไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้เพราะว่าจุดมุ่งหมายของกลุ่มเหล่านี้เขาก็ต้องการกดดันไงให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยลาออกด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่เขาเนี่ยก็อาจจะพูดถึงว่าโอเคในภาพรวมของกลุ่มคนเหล่านี้เขาอาจจะมองว่าการบริหารประเทศนั้นเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์อาจจะไม่ตอบสนองในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็เลยออกมาชุมนุมในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะซึ่งในเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณ 16:30 น.มีหนึ่งบุคคลที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าแนวร่วมของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะนั่นก็คือนายคเนศพิษณุเทพหรือว่าคุณเคร้อยล้านเอาแน่นอนคนนี้เขาไม่ได้อยู่ฝั่งทางนี้อยู่แล้วนะคะและเขาก็ออกมาปรากฏตัวค่ะพร้อมกับตะโกนนะคะตำหนิกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็มีการไล่ด่ากันไปกันมาด้วยนะคะก่อนที่คุณเคร้อยล้านนะคะจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวของคุณเคเนี่ยออกจากพื้นที่โดยรถของตำรวจ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ซึ่งเราจะมีภาพนะคะเป็นภาพของคุณเคร้อยล้านที่เขาเนี่ยอยู่ในจุดที่เหมือนกับมีการ ชุมนุมกันนะคะซึ่งเขาแบบบุกเดี่ยวลุยเดี่ยวเลยนะคะอ่ะทางนี้เดี๋ยวขอดูภาพคุณเคร้อยล้านกันนิดนึงนะคะทีมงานขอดูเขาหน่อยว่าเขามาบุกเดี่ยวยังไงเนี่ยแบบนี้
ค่ะ อืมอย่างงี้เลย
เลยมีการชูภาพด้วยนะคะซึ่งคุณเคร้อยล้านเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรแบบไหนยังไง
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยลองคิดดูนะน้องคาเลน
ค่ะ
เขาบุกเดี่ยวจริงๆแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยจนจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาไง
อืม ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยอันตราย
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ได้เหมือนแบบอยู่ในสภาพแบบนี้อันนี้บอกกันตรงๆนะคะ
อืม ค่ะ
โดยทั้งนี้ค่ะเมื่อคุณเคร้อยล้านเขาถูกจับกุมตัวไปในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มราษฎรไล่ลุงประกอบไปด้วยกลุ่ม 14 ขุนพลของคนคณะราษฎรมีกลุ่มทะลุแก๊สนะคะรวมถึงกลุ่มเพื่อการปฏิวัติและประชาชนทั่วไปได้มีการตั้งขบวนนะคะแล้วก็มีการโบกธงแสดงสัญลักษณ์ก็คือการชู3นิ้ว
อืม ค่ะ
นี้เหตุการณ์ของเมื่อวานนะคะหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งเวลาประมาณ 19:40 น.นะคะตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมเขาได้ประกาศผ่านโทรโข่งขอความร่วมมือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าให้มีเหตุการณ์รุนแรงเหมือนอย่างเมื่อวานนี้นั่นก็คือวันที่
อืม
11 มิถุนายนนั่นเองนะคะก่อนที่จะมีกระแสข่าวออกมาว่าเฮ้ยคุณเคร้อยล้านกลับมาในพื้นที่เอาทุกคนก็เลยเอาตามหาตัวสิกลับมาหรือเปล่านะคะจนสุดท้ายแล้วก็ไม่พบนั่นเองจนกระทั่งการชุมนุมนะคะก็มีการดำเนินมาเรื่อยๆแล้วก็สิ้นสุดลงนะคะในช่วงเวลาประมาณเกือบ
ค่ะ อืม ค่ะ
21 ถึง 22 นาฬิกานั่นเอง